ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆหยิบใบงานหน่วยที่ 16 นะคะ พืชน่ารู้เรื่องที่ 4 นะคะ การดูแลพืชนะคะ ขึ้นมาเลยค่ะใบนี้นะคะ มาฟังคำสั่งนะคะ ให้เด็กๆช่วยคิดหาคำตอบที่เกี่ยวกับพืชโดยเขียนเครื่องหมายถูกนะคะ ตรงในช่องวงกลมนะคะ หน้าภาพที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ การดูแลพืชนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องอะไรคะ รดน้ำนะคะ รดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินนะคะ เพื่อให้พืชมีการเจริญเติบโตนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ ทีละข้อนะคะ ข้อที่1นะคะ พืชกินอะไรเป็นอาหารนะคะ มีอะไรบ้างรูปรถยนต์นะคะ ยาฆ่าแมลง ปุ๋ยนะคะ เด็กๆคิดว่าพืชกินอะไรเป็นอาหารคะ ปุ๋ยนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆทำยังไงเอ่ย ขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ลงที่หน้าวงกลม ลงมือทำเลยค่ะ อันไหนเอ่ยคือรูปปุ๋ยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่2นะคะ ข้อใดคือการรดน้ำต้นไม้ที่ถูกต้อง ข้อไหนเอ่ยคือการรดน้ำต้นไม้ที่ถูกต้องคะ ภาพแรก ภาพที่2 ภาพที่3นะคะ อันไหนคือภาพการรดน้ำต้นไม้ที่ถูกต้อง ภาพที่2นั่นเองนะคะ ให้เด็กๆกาเครื่องหมายถูกนะคะ ลงไปที่วงกลมเลยค่ะ ข้อใดคืออุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลต้นไม้ เด็กดูนะคะ ภาพที่1 ภาพที่2 ภาพที่3นะคะ ข้อที่3นะคะ อะไรคืออุปกรณ์ที่ใช้ดูแลต้นไม้ ภาพไหนเอ่ย ที่เราเอาไว้พรวนดินใส่ปุ๋ยนะคะ ภาพที่3นะคะ คือสิ่งที่เราเอาไว้พรวนดินใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้นั่นเองนะคะ ให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกลงไปในวงกลมเลยค่ะ ต่อไปข้อที่4นะคะ สัตว์ชนิดใด ช่วยดูแลและพรวนดินให้ต้นไม้เจริญเติบโตนะคะ เป็นที่แน่นอนแน่ว่าอันนี้จะต้องเป็นสัตว์ที่อยู่อะไรเอ่ยในดินนะคะ ภาพแรกคือภาพอะไรคะลูก ไส้เดือน ภาพที่2คือภาพอะไรคะ หนอนนะคะ ภาพที่3คือหอยทากนะคะ เด็กๆคิดว่าสัตว์อะไรคะที่ ทำหน้าที่พรวนดินให้กับต้นไม้นะคะ ไส้เดือนนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกลงไปในวงกลมเลยค่ะ
R, R, ring. R, R, rug.